สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้อิสยาห์บทที่ 46 ข้อ 9 ถึงข้อ 11 หัวข้อเรื่องแผนงานของเราจะยั่งยืน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับคำยืนยันที่พระองค์บอกว่าแผนของพระองค์ยั่งยืน และเราเชื่อเช่นนั้น เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับ วันนี้พระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับว่า แผนงานจะยั่งยืนนะครับคุณลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณตื่นมาแล้วเจอพระคัมภีร์บอกว่าแผนงานพระองค์จะยั่งยืน หมายความว่าแผนพระองค์ที่มีต่อชีวิตของคุณเป็นไงครับ มันจะเป็นไปตามนั้นเลยครับ จงจำข้อนี้ไว้และตั้งมั่นคง นี่ข้อ 8 นะครับ เจ้าพวกคนทรยศจงคิดคำนึงไว้ในใจ จงจำสิ่งที่ล่วงเลยมานานแล้ว เพราะเราเป็นพระเจ้าและไม่มีผู้อื่นอีก เราเป็นพระเจ้าและไม่มีใครเป็นเหมือนเรา ผู้แจ้งตอนจบให้ทราบตั้งแต่เริ่มต้น และแจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำนั้นให้ทราบตั้งแต่อดีตกาล ทั้งกล่าวว่าแผนงานของเราจะยั่งยืน และเราจะทำทุกสิ่งตามความประสงค์ของเรา เราเรียกเหยี่ยวมาจากตะวันออก คือคนที่ทำตามแผนงานของเราจากแดนไกล เราพูดแล้วเราจะให้มันเป็นไป เรามุ่งหมายไว้แล้วและเราจะทำครับ พระคัมภีร์ของพระเจ้ายืนยันพระสัญญาพระองค์นะครับว่าแผนการของพระองค์ที่มีต่อคุณจะยั่งยืนครับ เรามาดูเวอร์ชัน อมตะธรรมนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับว่า ข้อ 9 แล้วกันนะครับ จงจดจำสิ่งต่างๆแต่เดิมเมื่อนานมาแล้ว เราเป็นพระเจ้าไม่มีพระอื่นใด เราเป็นพระเจ้าไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เราแจ้งอวสานตั้งแต่ตอนต้น แจ้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งโบราณ เราลั่นวาจาไว้ว่าความมุ่งหมายของเราจะคงอยู่ เราจะทำทุกสิ่งตามที่เห็นชอบ เราจะเรียกนกล่าเหยื่อมาจากตะวันออก ชายคนหนึ่งผู้ทำให้ลุล่วงตามความมุ่งหมายของเราจะมาจากแดนไกลลิบ เราพูดอะไรไว้เราจะทำให้เกิดขึ้น เราวางแผนอะไรไว้เราจะทำตามแผนนั้น เรามาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับว่า คือให้จดจำเรื่องเหล่านั้นที่เราได้ทำตั้งแต่สมัยโบราณ เพราะเราเป็นพระเจ้าไม่มีพระเจ้าอื่นอีก เราเป็นพระเจ้าไม่มีใครเหมือนเรา เราได้ทำนายตอนจบไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่สมัยโบราณเราได้บอกเจ้าถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราบอกว่าเมื่อเราวางแผนมันก็จะเกิดขึ้นตามนั้น เราจะทำทุกสิ่งที่เราอยากจะทำ เราได้เรียกนกอินทรีตัวหนึ่งมาจากตะวันออก คือเรียกชายคนหนึ่งจากแดนไกลให้มาทำตามแผน เราได้พูดเอาไว้และเราทำให้มันเกิดตามนั้น เราได้วางแผนไว้และเราจะทำมันครับ วันนี้พระเจ้าพระเจ้าสัญญาอย่างนี้กับคุณครับก็คือว่า พระเจ้าบอกว่าพระองค์บอกตอนจบ ตั้งแต่แรกแล้วครับ คือว่าเราทุกคนจะรอดและไปอยู่กับพระองค์ในสวรรคสถานครับ เราจะมีความสุขชั่วนิรันดร์ นี่คือตอนจบครับ และเรารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วครับเมื่อเราเริ่มต้นมารู้จักพระเยซูคริสต์ พระองค์บอกสิ่งที่ยังไม่ได้ทำตั้งแต่อดีตกาลครับพระองค์มีคำสัญญาคำทำนายมากมายเกิดขึ้นสำหรับ พระเยซูคริสต์จะมาประสูติเพื่อเรานะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นในสมัยสุดท้าย และแผนงานพระองค์จะยั่งยืนครับ พระองค์จะทำตามความประสงค์ของพระองค์ครับ และพระองค์จะใช้ใครก็ได้ครับ มาจากที่ไกลออกไปเพื่อมาทำตามแผนงานของพระองค์ และพระองค์พูดแล้วมันจะเป็นไปตามนั้นครับ พระองค์มุ่งหมายไว้แล้วพระองค์จะทำสิ่งนั้นครับคือพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะอวยพรพวกเราครับ เราเชื่อเช่นนั้นไหมครับ เรารู้ไหมครับว่าแผนงานของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราจะยั่งยืน ถ้าเราเชื่อเช่นนั้นจะมีอะไรที่ทำให้เราต้องวิตกกังวลล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เราขอบคุณพระเจ้าครับเรารู้ตอนจบแล้วครับเราจะรอดครับเราจะไปอยู่กับพระองค์ครับ แล้วก็แผนงานพระองค์สำหรับชีวิตของเราจะยั่งยืน เป็นอย่างนั้นตลอดไปครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาเราเชื่อว่าพระองค์ทรงมีแผนการสำหรับเราและแผนการนั้นยั่งยืนเป็นแผนการที่พระองค์ทรงวางไว้นานแล้วสำหรับชีวิตของเราและเราแต่ละคนจะเป็นผู้ที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยการ ดำเนินตามพระองค์ด้วยการใช้ชีวิตตามสิ่งที่พระเจ้าได้วางแผนไว้สำหรับเราและเราเชื่อว่าแผนนั้นเป็นแผนที่ดีที่สุด และด้วยความเชื่อนี้เราจึงอธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดให้ความมั่นใจนี้เกิดขึ้นกับเราทุกวันนะครับไม่ต้องมาย้ำกันบ่อยๆนะครับว่าแผนงานพระองค์ยังไงก็ต้องสำเร็จอยู่ดี เพราะว่าเราเป็นพวกที่ปฏิบัติตามครับและเราเมื่อเชื่อแผนงานของนายใหญ่เราครับ ก็คือพระเจ้า ยังไงแผนนั้นก็สำเร็จแล้วก็เป็นแผนที่ดีที่สุดสำหรับเราครับ โอเคครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ